คือสถานที่เพิ่นจะทำพิธีขออยู่นี่นะครับนี่ แต่ว่าตอนที่เพิ่นขอเพิ่นบ่ให้ถ่ายนะครับ เฮาก็จะไปรอเบิ่งตัวเลขนะครับรอลุ้นตัวเลขแล้วก็ดูบรรยากาศเนาะ นะครับนี่ ตรงนี้นะครับเอ้ยอีกจักหน่อยเฮาก็ไป รอนะครับตอนนี้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งบรรยากาศว่าผู้คนหลั่งไหลมาแต่ไสแน่นะครับ
บ่รู้ว่าเน็ตเฮาสิฮอดไสย่านได้ลงก่อนอยู่
อืม อืม
พี่น้องอันนี้
มุมนี้ก็คือเป็นมุมองค์ปู่องค์ย่าอยู่นี่นะครับนี่
อาศาสนาของ พระคุณเจ้าเตรียมไว้ค่ะพี่น้องเตรียมไว้เพิ่นจะนั่งอยู่นี่คงจะเป็นสองรูปเนาะ สองรูปนะคะเพิ่นก็จะมานั่ง
นี่บริเวณนี้นะครับ
ทำพิธีขอจากพุ่มปูกุดแฮอยู่นี่นะ อยู่จอมปลวกนะคะอยู่ที่ศาลารำลึกประวัติศาสตร์วัดกุดแห่นะคะ
แต่ว่าตอนเพิ่นทำพิธี จะบ่ได้เห็นเด้อครับเด้อจะ รอดูตัวเลขเพิ่นสิขึ้นบอร์ดให้เห็นนะครับผม
รอนะคะรอติดตามช่วงที่
วางสองสามวันก็ได้ไปถามแนวทางตัวเลขจากแม่ดวงนะครับบาทนี้ วันที่สามสิบเอ็ดแล้วดิบาทนี้แม่ดวงมีการฝันย้ำฝันซ้ำฝันว่าอ่าคุณพ่อที่ล่วงลับไปแล้วมาบอกอีกบ่ครับเพิ่นมาย้ำฝันให้บ่ครับผม
ไปฝันอยู่จ้ะ
ครับ ฝันว่าจังไดครับเราฝันไปเลยครับ
ฝันกะบ่ยาวดอกจ้ะ <laughs> ฝันว่าไป ไปอัน ไปหน้าแล้วมีอันเด็กน้อย
ครับ
เด็กน้อยนะว่าอยากกินไอติมว่าซั่น
ครับ
อยากกินไอติมไปซื้อไสน้ออยู่ไร่อยู่นา อันเด็กน้อยก็เลยว่า อัน อัน เถียงนั่น เขาเจ้าขายอยู่ว่าซั่น
ครับ
เออขายก็ไปซื้อป้าเฮาว่าซั่นเด้อไปกับลูก ไปกับลูกสาว ไปก็เลยว่า อัน อย่าเอาหลายเด้อ เอาซ้ำร้อยหนึ่งนี่ละ
อืม
ครับ
ร้อยเงินว่าซั่น
หืม
บาทนี้เพิ่นเจ้าของขายเพิ่นก็เลยเก็บเก็บใส่ถุงให้
ครับ
ค่ะ
ก็เลยถามว่าจักบาทล่ะ สองร้อยว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่า
อืม
เอา คือสิเอาหลายแท้ อัน ก็เลยว่า เออ เอาก็เอา เพิ่นใส่ให้มาแล้วก็เอาโลดว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ไปก็มีเด็กน้อยอุ้มเด็กน้อยผู้หนึ่งเนาะไปตาฮักตาฮัก
จ้ะ
ก็เลยว่าเอาเอาสองร้อยก็เอาซะมันได้ใส่ถุงแล้วก็เลยว่าจังซี่
ครับ
สองร้อย
ค่ะ ก็เมื่อขึ้นมาก็ฝันตอนนี้
จ้ะ
บ่สองศูนย์บ่แม่
จังว่าก็ย้ำตัวเก่าได้ละสองศูนย์คือเก่า
ตัวเก่าเนาะ
สองศูนย์
สองศูนย์
อืม
สองศูนย์ศูนย์
แม่น
แต่มาฮอดกุดแห่แล้วดึงเลยคุณแม่ลอตเตอรี่นั่น
จังว่า
ดึงเลยดึงเลย
จังว่าคือซ้ำ
อืม
ฝันซ้ำตัวเก่าหรือสิ
เพิ่นมาย้ำให้
ย้ำตัวเก่านี่บ่วะ
เนาะ ให้ว่าฝันแต่ก่อนนั่นได้ตัวใดก็แม่ดวง
แตะก่อนนั่นก็ว่า อั่น ไปกรุงเทพเนาะ กรุงเทพลูกว่าเมือผู้เดียวได้บ่แม่ อือ ก็เลยว่า อั่น เมือได้อยู่ เราบ่ได้เมือส่งได้ลูกว่า
ครับ
ลูกก็เลยให้เงินมาสองร้อย
ครับ
อืม
เออ สองร้อยมันสิฮอดบ่ก็เลยคิดอยู่ในใจ ก็เลยว่าเออแม่เมือได้อยู่ดอกสองร้อยก็ได้ว่า
ครับ
ก็ฝันสั้นๆคือกันจ้ะ
จ้ะได้ตัวเก่า
อืม เกี่ยวกับสองร้อยนี่มาสองอันนี้ก็มาสองร้อยเองบ่
ได้ตัวเก่า
แม่น
แม่น
ห่วยมันสิบ่แม่นซะละบ่น้อบาด
มันจะเป็นศูนย์ศูนย์
<coughs> ศูนย์
อืม
จั่งว่าแปลกแปลกอยู่
ศูนย์นี่ก็มาแห้งอยู่ดิ
บ่ทันได้ออกแกเทียเลยเนาะ
อืม
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เพิ่นว่าศูนย์มาแห้งหลายอาจารย์อยู่ดิอืมมีศูนย์มาแห้งหลายอาจารย์
พิจารณาเบิ่งบางทีมันก็อาจสิ เพิ่นอาจสิมาย้ำเนาะ
ครับ มีตัวเลขที่แม่ดวงให้ไปเอามานำบ่
อืมข่อยบ่ได้โซนมากข่อยหนัก
<laughs>
มันเหมือด <laughs> สมมติหัวนั่น
อืม
<laughs> จำได้อยู่ดอกเนาะ
อืม
เลขบ่หลายตัวดอกเนาะแม่ดวงเนาะ
บ่หลายโตมี
อืม
มีศูนย์สอง ศูนย์สาม
จ้ะแล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะ
แล้วก็
มันมีบ่
หยังเหรอ
ศูนย์ห้า
เออ ศูนย์ห้า
อืม
อืมศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เลขทูปตัวใดก็บาด
เลขธูปนั่นศูนย์สามศูนย์
นั่นศูนย์สามศูนย์
มีแต่ศูนย์
อืม
นี่ถ้าศูนย์กับศูนย์ศูนย์มาแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ดวงมักศูนย์
แม่ดวงมากศูนย์นะครับเอาขอบคุณแม่ดวงหลายๆครับ
ค่ะ ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ผม
ะ
นี่นะครับ แห่มุงดูนกยุง เตะรถเตะคันไหนออกคันนั้นนะครับนี่เนี่ยแปดห้า
ยังยังวนอยู่คนออกแค่ละสามศูนย์ห้าศูนย์ได้จากแม่ดวงมาหมัดหมาดบางหันพี่น้อง
สามศูนย์ อืมเอาเตะให้เบิ้งนะ
อู้คุณ
นี่แหละวนอยู่นี่แหละพี่น้อง
แปดห้าสาม
บ่แน่นะครับอาจจะเป็นแนวทางตัวเลขเด็ดๆงวดมืออื่นนี่ก็ได้นะครับ
งวดก้อนเนี่ยเตะรถ
เอ้าบ่ทันได้เปิดอยู่ตัวนี้ว่ามันเปิดแล้วพอเฮฮา
อืม อืม
ข้อยว่ามันข้อยเปิดไลฟ์สดแล้ว
เจ้าคือบ่เปิดเจ้าเป็นคนบ่มักเปิดบ่เจ้า
ข้อยบ่มักเปิดปานใด
อืมนะครับนี่นี่คือบรรยากาศนกยูงเตะรถนะครับ
แปดห้าสามศูนย์
ขันมาย่ำใดก็เตะย่ำนั่นนะครับวนอยู่นี่นะครับอืม
นั่นนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอามาแล้ว
เอาตั้งให้เบิ้ง
มาแล้วมาแล้ว
เบิ้งบาดนี่เบิ้งเบิ้งมุมนี่พี่น้อง
ตีแห้งออกสามตัว
อืม
เตะควายออกสองตัว
ที่
ครับ
เป็นยังสั้นบ่
ครับตะเกา
รถรถเจ้าบ่น่ะ คันเตะแห้งออกจากตัวบ่ครับ
สามตัววันนี้ครับ
เตะแห้งออกสามตัว
ครับ
คันเตะคอยได้บ่นี่
ออกสองตัว
ออกสองตัวมันเตะคอยเตะแห้งครับ
เตะแห้งครับ
เตะแห้ง
เลย
ปาด
ผมเห็นอยู่
มาเบิ่งอันหน้าเราเว้านะครับ มาฟัง เตะแห้งออก
มันมันเด้อมันมันเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ เตะแห้งออกสามตัว
ครับผม
เตะคอยออกสอง
สองตัว
มันเตะแห้งบ่บาดนี่
เตะแห้งครับเตะแห้งคักเลย่ดังต๊บเลย
นี นะครับ
โอ้เสียงแห้งอีหลีเสียงดัง
อืม
อืม
คักอีหลี อืม ยางอ้อมนี่ขั้นอื่นบ่ไป
เอ้า เน็ตข่อยคือ
แปลกอยู่เด้ อืม แปลกอยู่เด้พี่น้อง
ห้วยของข่อยมันคือเน็ตคืออันเป็นจั่งซี้วะ
อืม ห้า
อืม
แปดห้าสามศูนย์เนาะนี่
เอามามา มา
เอาเฮ้าขณะที่รอนี่นะครับ เพิ่นทำพิธีขอหลวงพี่ตรงทำพิธีขอ ถ้าได้ตรงกันกับเลข อยู่รถนี่ พี่น้องจัดหนักเลยนะครับ เด้อ อืม จัดหนักเลยนะครับ ตอนนี้รออยู่นะครับบ่ทันได้ตัวเลขจาก พิธีนะครับ รอประมาณสามโมงเช้าให้พระคุณเจ้าเพิ่นสันภัตตาหารแล้วนะครับ เอาวนอยู่นี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ
แมน เลขเจ๊ดวงเลขแม่ดวงเลย สามศูนย์สามเลขทูป
อืม
แม่ดวง
งามอยู่งามอยู่
เอา ออกยี่หลีเตีย ออกบ่ออกบ่
โอ้แสดงว่าเน็ตข่อยบ่ได้แล้วนะ
เอามา
เน็ตข้อยก็ตกไปเลยสองเครื่องแล้ว
เน็ตตกแล้ว
อืม
โอ้ยหันผู้โทรก็โทรอยู่นี่แหละ
อ๋อวนอยู่แต่ข้างหน้านี่ดินี่
อืม
แม่น เร่งเร่งคักๆเด้อ ถือ
อืม ห้าสามศูนย์เลขงามดิ แปดห้าสามก็งาม แปดห้าสามก็งามห้าสามศูนย์ก็งามเด้อพี่น้อง
อืม
นี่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 กดทายเลยพี่น้องกดทายเลย
แคปเลย
อืม
แคปเลยแคปเลย
อ่ะบานนี้ไป สิไปมุมทาง ไปมุมทางคณะวิจารณ์
สีดำกันแล้วพอรถเก๋งมันก็มีเลขออกคือกันในรถเก๋งที่จอดเฮี้ยงกันสีขาว
ครับ ครับ
เขาก็เบิ่งอยู่น้ำกันนี่นะเอาจับตามองเด้อกันบ่ออกขั้นนี่นี่ขั้นข้างเคียงรถเก๋งสีขาว
อืม แมน
ออกทั้งสองตัว
ออกทั้งสองขั้นอย่าง
เออเอออืม
แปดอีหยังแปด
เอารถเลยหาสามศูนย์ซื้อรถเลย
เก้าอีหยัง
ห้าสามศูนย์เลขงามเนาะ
เลขงาม
แปดห้าสามงามบ่
งามคือกันตัวนาก็อ่านมาได้แปดห้า
นั่น ครับ
มันจะออกบนแปดห้าล่างสามศูนย์ยังที่ก็เป็นได้มัน
ครับ
ผมบ่มีหักเนาะเลขมันออกมันก็ออกได้เบิด
นี่นะครับคันห้าม
มันเป็นปัญหาแต่ยกย่องท้องตัวนี้ละพ่อเคยเห็นแล้วงวดก่อนเห็นมาอยู่น้ำกันเนาะ
อืม อืม
แตกฟ้องได้บอกคุณพ่อ
รถขั้นสีดำ ไว้เราถือเสยแล้ว
อืม
พ่อบ่ถือคน
คันห้าเพิ่นทำพิธีได้
มันเตะโดนพ่อมัน
พ่อ
มาในลืมนงยุ่งท้องเตะรถ
พ่อกันห้าตรงกันเพิ่นทำพิธีได้ตอนสามโมงเช้านี่สิว่างได้บัดนี้
โอ้ยจัดหนักจัดเต็มเลยพ่อ
นานจัดหนักจัดเต็มเลย
คันคันพิธีออกมาตัวนี้นะ
นำเลยทีเต็มแล้ว
ตึงเลยบ้านี้
อืม
ทั้งหุ่น
อ่า
เออ
<laughs>
โทษด่วนรถแล้วเนาะพ่อ
จักสิไปหาซื้อใส่จ้านตกแล้วย่อมส้นหมดนี่อยู่เชียงใหม่ลำปางผู้เกียรติผู้แปด
นี่นะครับ
โทษด่วนโทษด่วน
ผู้แปดผู้เก่าเลยดิ
ต่ำฮอดผู้เก้าผู้สีพุ่นแล้ว
เออ
แปดห้าสามศูนย์
น้ำมูนี่อย่าไปซื้อเป็นเด็ดขาดหญิงเล็กเต็มหมดแล้วทั้งมาแท้บ่ขายมันนี่
คันผู้เก้าเต็ม
ล็อกไว้เบิด
คันผู้เก้าเต็มจะไปผู้สิบ
สู่ผู้สีพุ่นแล้ว
คันห้าผู้สิบเต็มเด้อพ่อบัด
พูดแล้วห้องโกงไต้หวันมาเข้ามาจีพุ่นแล้วไป
<laughs> ผมว่าจะไปผู้สิบเอ็ดผู้สิบสองไปจั่งสั้นไหม
ได้เบิดเชียงใหม่ลำปางขึ้นลำพูนแม่
<laughs> ครับ อืม
ห้องสอนพุ่น เดี๋ยวมาซื้อแล้วใกล้หาซื้อมันจะบ่ได้เงินมันถือหลายเจ้ามือบ่จ่ายเด้อจ่ายครึ่งเดียว
ครับ อืม
พ่อมาแล้วจ่ายครึ่งนึง
ครับ
นัดงวดหน้านัดงวดหน้าอีกแล้ว
ฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วไป
แต่วันนั้นคุณพ่อเราบอกว่าบ่ออกขั้นนี้กับขั้นนี้ขั้นนี้
ยังครับยังยัง
เออมันก็ออกทั้งสองขั้นมันบ่
เป็นร่อง ออกเรื่องสอง
ครับ
งวดก่อนเฮาอยู่น้ำกันพ่อ
ขั้นครับ
ออกเทิงแปดสองออกเทิงหกเจ็ด
ก็ลืม มันมันเน้นแต่ของพระท้วงมันนี่
ครับ
บ่ได้ลืมตัวนงยงต้องเตะรถโอ้ยเรียกออกมาถือที่นี่มันโอ้ยบัดนี้มันมาเตะคันนี่เฮาจับตามองไว้แต่
อืม
ตัวไหนก็พ่อ
พิธีออกมานั่น งวด
ทะเบียนรถ
งวดก่อนน่ะ
นี่แม่
โอ้ตัวนี้
เมื่อนี่แม่
แม่นหยังก็จ้ะ
สามศูนย์
แปดห้าสามศูนย์
แปดห้าสามศูนย์
อืม